สบายดีสบายดีทุกคนเด้อมื้อนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับซองน้องอูล้องชาน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะแปดโมงแล้วเนาะ อูสิไปฉีดวัคซีนโควิด เข็มที่หนึ่งเนาะหรือว่าโดสที่หนึ่งอยู่โรงหมอเมืองล้องชานแขวงไซสมบูรณ์เนาะทุกคน อ่ากำลังสิไปซักวัคซีนเนาะแล้วก็เลย ทีแรกว่าใช่แม่จันไปนำแต่ว่าแม่จันว่าให้ตุกไปคู่เอาเพราะว่าแม่จันน่ะบ่ฮู้ขับรถ อ่าให้อันตุกหันไปคู่สิ อุปกรณ์ที่เราเกียมไปเออ เอาน้ำไปนำเนาะทุกคนเอาน้ำไปนำไปกินนำเนาะไปซักวัคซีนอยู่อันนั้นแล้วก็ไปเบิ่งเนาะว่าขั้นตอนการฉีดวัคซีนอยู่ลาวหันสิเป็นแนวเดอ อ่าอู้บ่ฮู้ว่าอู้ไปนี่อู้จะได้ฉีดหยังเนาะจะได้ฉีดของอีหยังเดียวเฮาไปเบิ่งนำกันเนาะเฮาว่าเฮาสิได้ฉีดของอ่า วัคซีนตัวใดเนาะเฮาไปเบิ่งนำกันเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่โรงหมอทุกคนอู้กับตุกมาฮอดโรงหมอเมืองแล้วเนาะเฮาก็ต้องใช้ความสงบเสงี่ยมเนาะ มีคนมาซักหลายอยู่เนาะบ่หลายปานใดเนาะ
อ้าว ไปคนไล่ไปคนไล่
ตอนนี้เป็นโรงหมอเดี๋ยวอูปิ้นกล้องให้เบิ่ง อืม นี่เนาะ ประมาณนี้
ห้องหมอเมืองเนาะ
โรงหมอเมืองล้องชาน นี่ เป็นบ่อนนี่ โรงหมอน้อยๆเนาะ ใช่
อืม
ซักวัคซีน <laughs> ตุกบ่ได้ซักเด้ออายุบ่ฮอดสิบแปด
บ่สิบแปดสิบแปดปีขึ้นไปจึงได้สักได้
แม่น
อืม <laughs> ถ่ายวิดีโอไว้
อันนี้เป็นใบหนังสือสมัครใจ ควรรับวัคซีนตัวนี้ เวลาเราสิซักวัคซีนเราต้องมีหนังสือตัวนี้เพื่อยืนยันว่าเราสมัครใจซักวัคซีนเขียนชื่อ
คือเจ้า
คือเราจะได้ดอกกันโดนในให้มันก็จะคือเธอ
สักอยู่นี่มาสักยาฮะ
อืมเอาน้องไพ่ค่ะน้องอาร์มสัก
เออ เออ
น้องสักมาละ
อันพวกที่ว่ามีพยาธิประจำตัวคือที่เฮานี่ก็สักได้ว่ะ
อัน
ถามนี่ดู
มีได้ถามพวกเขาเจ้าครับผิดชอบ
อ่าผู้ใดรับผิดชอบ
สาว
โอ้เขาจะเอาบัตรประจำตัวมาพร้อมก็พอมันเฮาระบ่มา
งง
แหน บัตรนั้นเอาแต่ว่าตัวนี้ค่อยเข้าเขาจะเอาตัวนี้มาลงคือว่าบัตรประจำตัว
ประจำตัวเขียน
บ่ใส่เลย ถามแม่อันผู้ที่มีโรคประจำตัวนี่แหละก็สักได้ว่ะ
อ่านตามฟอร์มนั่นแหละ
มันมียูฟอร์มให้เลยบ่จะเดฟอร์มมันคอเบิ่งนี่ดู
เนี่ย
จะไม่โทษจะรอด
นี่เจเราศึกษา
เอา
เออได้เขียนฟอร์ม
วันนี้โอ้คนละยัดแต่คือตัดขับรถ ยังจะแหบให้
哎，可能小点。
หนึ่งไรแบบ
对。
xa gì bé sửa nó sửa nó sửa nó xa gì bé ó gì ó cho cho.
นี่บัตรประจำตัวคือว่ามี
นี่
เป็นหนังสือสมัครใจกรอกแล้วอะเนาะรอท่าซักวันนี้ คนบ่หลายปานเด้นี่
อยู่น้ำเทรามาเออ
เดี๋ยวเรารอทาซักยากัน
ตื่นเต้นมาก ยาเด้ ยาสิให้นำ เออเข็มเยอะเลยวันนี้ฮือ เอ้ยเขาอย่าเบิ่งแม่ ตาย
ไม่หนูว่ายานเข็มเดียวมา
ค่อยนี่ก็มักจนยานยานเข็ม
อ๋อคิดว่าเราคนเดียวเนาะ
โอ้ยานแต่พอล้านบริษัทยาอย่าง
แฮงว่าเคียนมีแต่กระดูกอยู่
สักตั้งแต่อัน ยากันซื่อ
รอท่านหมอกำลังเก็บซักยาอยู่ เอ้ย
ใช่ป่ะ
เออ แห้งแล้วล่ะ
อ้าวแล้วเหรอวะ
ไม่มีเข้มเพิ่นว่าตาย เจ็บบ่
เข็มเดียวอืม
บ่เจ็บเลย
เอ๊ะวันหนึ่งหนึ่งสิ
ได้แล้ววะนี่ ป้าง่ายดายซะจริงๆ
เจ็บเลย
โอ้โห แต่ว่าสิซักยาอยู่ไงสิเจ็บก่อน
ซักยาวัคซีนแล้วแล้วแต่ว่าต้องนั่งท่าเบิ่งอาการประมาณสิบห้านาทีเนาะ นั่งท่าไปก่อน
ยาน
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ คนที่สองกำลังซัก เวลา เป็นจังเด้อเป็นจังเด้อ
อัน จี๊ดหน่อยนึง
เนาะคือเราสิเจ็บเองเนาะ
เออเฮาก็ถามว่าเจ็บบ่ กะ เข็ม
<laughs>
กะเข็ม
ถือว่าเพิ่นมือเบาเด้เนาะ
เจ็บอยู่เด้อ
อ่ะเจ็บว่ะเฮาคือบ่เจ็บเด้
เจ็บอยู่บ่
อืม
ว่าบ่เจ็บเจ็บอยู่ก็
พุ่นแหละนอนมื้อแลงมื้อแลเจ้าจังสิเจ็บ นอนมื้อแลงตื่นมา เฮ้ยนอนมื้อแลงตื่นมาเบิ่ง
โอ้มือเวียง
อืม คนซักแล้วแล้วได้บัตรเขียวเลยเนาะยังเหลืออีกเข็มหนึ่งแต่บ่ฮู้ว่าเข็มที่สองนี้จะอนุญาตให้ซักมื้อใดตุก เข็มที่สองจะบ่ฮู้ว่าอนุญาตให้ซักมื้อใดโอ้ได้ซักของอ่า เออแม่แม่อยู่นี่เอาเจียลงทะเบียนเลย อยู่นี่อยู่นี่แหละอยู่นี่เลย <laughs> มื้อนี้ อูได้ซักวัคซีนของอ่าซีโนฟาร์มเนาะทุกคนเป็นซีโนฟาร์มแม่นบ่วะเออแม่นละ เป็นซีโนฟาร์มกะความรู้สึก บ่ได้เตะมันบ่ได้เจ็บอย่างที่คิดทุกคนมันแบบเป็นอันนั้น ธรรมดาธรรมดาตุกบ่อยากซีดวะ
แต่ว่าเข้มใหญ่ก็
แต่ว่าเข้มใหญ่แต่ว่าซักบ่เจ็บ
เข้มใหญ่ เข้มใหญ่บ้านอันเขาซักอยู่เหียน่ะเข้มน้อยแต่เจ็บ
อืม เจ็บเฮงกันบ่
อืม
แต่อันนี้บ่เจ็บเด้อทุกคนอันนี้บ่เจ็บเลยแบบมันก็แป๊บน้อยเดียวหั้นนะมันมันบ่ถึงขั้นกับเจ็บเดี๋ยวไปอธิบายอยู่เฮือนต่อเนาะนี่เนาะทุกคนตอนนี้อูก็ได้ไปซักวัคซีนมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะซึ่งในการซักวัคซีนครั้งนี้อูก็ได้ซักเป็นเข็มทำอิฐเนาะและก็ตัวนี้ก็เป็นของอ่าซีโนฟาร์มเนาะอูได้ซักอ่าอยู่เมืองอยู่โรงหมอเมืองเนาะในการที่จะซักวัคซีนนี่ก็อ่า ขั้นตอนแรกไปก็ต้องไปประกอบแบบฟอร์มก่อนเนาะเดี๋ยวขึ้นแบบฟอร์มให้เนาะอยู่นี่เนาะการประกอบแบบฟอร์มก็มีให้เขาเจ้าให้เราประกอบเรื่องอ่าข้อมูลส่วนตัวเฮาแล้วก็เออประวัติอ่าพยาธิเฮาอันเดียวอะไรว่าเฮาเคยเป็นพยาธิเดิมมาก่อนบ่ซึ่งอูบ่เคยเป็นอันเดอกับบ่ได้เขียนอันเดอเนาะซึ่งตอนนี้อาการที่ซักมากับบ่ได้มีอาการอะไรเนาะปกติ <laughs> ที่แรกอันตอนไปซักหันเพิ่นก็แทกความดันแทกอุณหภูมิอันเดอเฮาก่อนว่าเฮาอ่ะซักวัคซีนเนี่ยได้บ่ตอนแทกอุณหภูมิหันเออตอนตอนนั้นวัดแทกความดันท่านความดันขึ้นเนาะเพิ่นว่าว่าสงสัยตื่นเต้นว่าซั่นเด้แล้วก็ซักกับบ่ได้รู้สึกอันเดอแค่บึดเดียวนึงแตบไปนึงบ่ได้รู้สึกเจ็บแป๊บหน่อยนึงแล้วก็ได้เลยเสียนะ <laughs> ทีแรกตอนสิไปอันตื่นเต้นแฮงคิดว่ามันต้องเจ็บหลายเลยแท้จริงมันก็บ่ได้เจ็บหลายเนาะอันนี้ซักเข็มแรกแต่บ่ฮู้ว่าเข็มที่สองหันประมาณอีกเท่าใดจังสิได้ซักน่าจะประมาณเดือนนึงมื้อติจังสิได้ซักต่อเนาะประมาณเดือนนึงจังสิได้ซักต่อซึ่งตอนนี้ก็มีคนอยู่เมืองล้องซานเริ่มทยอยกันไปซักหลายแล้วเนาะซึ่งตอนนั้นเพิ่นก็เอามาเทื่อนึงแล้วก็มีคนไปซักแล้วก็อ่าไปไปซักไปซักแล้วก็อันแบบว่า ไปซักแล้วก็แบบว่าหมดวัคซีนหมดแล้วบัดนี้เพิ่นก็เอามาอีกรอบสองเนาะก็เลยอูก็เลยได้ซักเนาะซึ่งตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีอาการอันเดอซึ่งก็ยังเป็นปกติเป็นปกติทั่วไปเนาะเป็นปกติทั่วไปยังบ่ฮู้อาการอันเดอเพิ่นก็บอกว่าอ่าต้องห้ามกินของดองอ่าห้ามกินของดองแล้วก็ห้ามดื่มเหล้าดื่มเบียร์หนึ่งอาทิตย์เนาะเพิ่นว่าประมาณนั้นซึ่งอูก็บ่ <laughs> บ่ได้กินอยู่แล้วอันเหล้าเบียร์เนาะแล้วก็ห้ามกินประเภทอาหารของดองแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอกินน้ำกินน้ำหลายๆเพิ่นบอกว่าพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็กินน้ำหลายๆอืมแล้วก็บ่ต้องแบบว่าอันออกอันแรงงานหนักก็ประมาณนี้เนาะอันเหตุผลที่ไปซักนี่ก็ย้อนว่าอ่าเฮาต้องได้แบบเดินทางอะนะอู้ก็ต้องแบบไปหันมานี่เนาะสิให้อู้อยู่เฮือนตลอดก็บ่ได้เพราะว่าอยู่ลาวเดี๋ยวนี้คันถ้าไผบ่มีอ่าอาการฉีดวัคซีนสองเข็มนี่คือบ่สามารถเดินทางออกต่างแขวงได้เนาะทุกคนก็จะได้อยู่แต่ในภายในภายในแขวงตัวเองหรือว่าภายในแขวงตัวเองสิเนาะออกเดินทางต่างแขวงบ่ได้ซึ่งอู้ก็อยากออกเดินทางต่างแขวงอยากไปหั่นมานี่เนาะก็เลยแบบอ่าซักเนาะไปซักเนาะซึ่งมื้อนี้ก็มีคนทยอยมาซักหลายหลายเริ่มเริ่มหลายกันแล้วเนาะกะการรับวัคซีนอยู่ลาวก็มีแบบประมาณนี้แหล้วเนาะทุกคนเนาะมีแค่เอาบัตรประจำตัวไปหรือว่าไผบ่มีบัตรประจำตัวก็เอาสัมมโนครัวหรือว่าใบเดินทางก็ได้เนาะใบเดินทางก็ได้ไปเขียนใส่อันเลขที่อันเดียวแล้วก็สามารถรับวัคซีนได้เลยเนาะทุกคนแค่ง่ายๆเนาะนี่อุไปซักกะไปซักฟรีเนาะบ่ได้เสียเงินเนาะนี่กะอูกะได้ไปซักมาแล้วเด้อ กะคลิปนี้ก็ให้อ่าข้อมูลให้การเบิ่งอาการซักวัคซีนอยู่ลาวแค่นี้เนาะอันนี้น้องอูซักซักอยู่เขตบ้าน ซักอยู่เขตบ้านน้องอูนี่ก็สิแบบว่าอ่า คนยังบ่หลายเนาะแต่ว่าอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์นี่พอน้องอูสิไปซักหลายเมื่อยังบ่ได้ซักจักเทื่อเพราะว่าคนหลายแฮงเนาะอยู่บ้านน้องอูนี่ถือว่าอ่าสะดวกสบายแฮงเนาะเพราะว่าคนบ่หลายบ่ได้อ่าบ่ได้เรียนแถวอ่า บ่ท่าได้เรียนแถวกันเนาะแบบว่าคนบ่หลายปานใดกะ อ่าแพทย์หมอก็มีแค่ สองสาม คนเนาะเพื่อที่เพิ่นซักรับซักวัคซีน แต่ว่าอ่าท่านหมอเพิ่นก็ว่ามื้อนี้ท่านคนหลายกว่าเมื่อวานนี้เนาะเพราะว่าคนก็เริ่มเริ่มทยอยกันไปซักกันเนาะ
เพิ่นฮู้เด้เพิ่นฮู้
เออเพราะว่าต้องทุกคนก็ต้องการการเดินทางไปหั่นมานี่เนาะสิอยู่อ่าปกติก็บ่ได้เนาะเพราะว่า ครูอันอยู่บ้านน้องอู้ก็มีคนแบบอ่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าค้าขายเสียนะก็ต้องเดินทางได้ออกต่างคงต่างแขวงเสียนะคืออย่างเช่นน้องอู้เนาะก็อยากเดินทางไปต่างแขวงอยากไปหั่นมานี่ก็จำเป็นต้องได้ฉีดวัคซีนเนาะทุกคนคันถ้าผู้ใดถ้าฉีดวัคซีนมาทุกคนแล้วก็สามารถเปิดทางได้สารถก็สามารถเที่ยวได้ถ้ามีใบสีเขียวนี่เนาะทุกคนเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะเอาข้อมูลมาให้เบิ่งคร่าวๆเท่านี้เนาะทุกคนการรับวัคซีนอยู่ลาวเนาะกับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อกะอ่าอาการสิเป็นอะไรเดี๋ยวสิมาอัปเดตแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะว่าอันหลังจากรับวัคซีนมาแล้ว อาการสิเป็นอะไรเนาะทุกคนขี้คร้านกว่าเก่าบ่ <laughs> สิเป็นอะไร <laughs> บ๊ายบาย